ลงเลย
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับ บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมา
ว่าไปอยู่ สิให้พุ่น
หาอยู่หากิน มายามเบ็ด
เอาไปใส่ดิ
ตอนใส่บ่ได้มาใส่นำเพิ่นหรอกครับแต่ดาวเพิ่นมาใส่คนเดียว
จำเลยว่าไปที่
ตอนยามมายามนำเพิ่นครับพี่น้อง ไปเบิ่งเพิ่นใส่เบ็ดโฟม เหยื่อ
โอ้โหบกวะ
ใส่เบ็ดโฟมเหยื่อบักหอย หลังแรกโฟมเสียว่าซั่น
ดึง ดึงดึง
เอา
ดึงเยอะ
รุ่นแล้วครับหลังแรก นิสัยสิเป็นปลาไหลบ่ เออ น้ำตื้นๆนี่คืออยู่เด้ล่ะ
ผม อยู่ให้บ่เพิ่นแหละ
เอารอลุ้นครับพี่น้อง
จะใหม่ ไหนวะ
ไล่น้ำเข้ามันไป
ดูหัว อันหลังหนึ่ง
ลายหญ้าหกหก
ยันบ่ยื้ออยู่หกบาทนี่ โอ้อยู่อยู่
ปลาไหล
ปากคอ
ปลาคอ โอ้
โอ้หลังแดก
ตัวแรกแหกมัน ปลาคอครับพี่น้อง
อย่างนี้พ้น
เออ ปลดบ่ได้ เอามันแล้วครับ
มันหลังแรก
หลังแรกมันแล้ว นะครับ ยามต่อครับ
อะไรอู้ยังพอตาย
เอา
ยังพอตาย
หลังครั้งที่สองครับพี่น้อง
ก็ดึงแห้งแท้
ต่อกันเลย
ก็ดึงแห้งแท้
ฮะ
ยานขาดที่
มันสิขาดเด้มันสิขาดเด้
โอ้ดึงแห้งแห้งหอยผมเอา
มันสิขาดเด้
ดึงยังพอตายอยู่
เดี๋ยว
เอา
ครับเอาปลาก่อนครับพี่น้องโอ้แต้มที่สอง
สองหลังสองแสนเลยเนาะ
สองหลังสองแต้มเลยปลาคอกับปลาไหลครับพี่น้องปลาไหลตัวใหญ่เติบ อ่ะ โอ้มันอยู่ตัวนี้
ร้อน
เบ็ดโฟม เนี่ยหอยครับ ไปครับพี่น้องยามไปเรื่อยๆครับเอามาแล้วครับตัวที่สาม ไปยัง โอ้ปลาดุกไง มาแล้วมาแล้ว โอ้ปลาดุกก็กินบักหอย เนี่ยบักหอยได้ครับนี่ ปลาดุกไงปลาดุกไง
โอ้แต่ว่ายามันก็ตายเนาะ
เอาเก็บครับพี่น้อง โอ้แต้มที่สาม
เตรียม
มันอยู่ กับบรรยากาศขางแก้งครับพี่น้อง ตาดาวลงไปยำ ประมาณเต็มกันบ่ อันนี้สามตัวแล้ว ปลาเข็งไอปลาไหลปลาดุกปลาคอ ลงไปยามอยู่ บรรยากาศตอนเช้าๆบรรยากาศดีครับ ข้างแกง เฮ้ย โอ้ย ปล่อยมันโลด ไอ้อันนั้นแหมกะตัดเข้าเบ็ดแล้วก็ปล่อยมันเลย มันปลดบ่ได้ ปลดได้บ่ ปลดบ่ได้ตัดเข้าเบ็ดหม่องปากมันนั่นเราก็ปล่อยเลย เออ โอ้ยติดเตาครับพี่น้อง บ่เอาบ่เอา ถือเตาพะนะแต่ดาวว่า ปล่อยเลยครับ เนี่ยบอกหอย เอาเดี๋ยวให้แต่ดาวยามก่อนครับ จังค่อยเบิ่งว่าสิมานตื้มกันบ่ อยู่นี่สองหลังครับ เอ้ยเต่าอีกแล้วครับพี่น้อง
เต้าอีกแล้ว
เต่าถือเบ็ดมันมากินบักหอยเถอะวะ
อืม
เต่าน้อย
จนซ้ำกันเลยก็ได้ ตัวกันก็ได้
เดี๋ยว
ปวดปล่อย
ปลดได้ปะวะ
โอ้จะเป็นมันเหลือออกมือแล้ว
โอ้ปลดมัน มันสิกัดมันสิกัดเราต้อง ตัดตัดเข้าแล้วก็ปล่อยเลย
อืม อืม
เอาเดี๋ยวปล่อยมันครับพี่น้อง เต่าครับพี่น้อง ปล่อย เอาไป ปล่อยลงให้หน้าครับ ไปครับ
เอาใส่ปวกตัวพี่มันปวดแขนอยู่
เจ หมานบ่
ปลาเก่งแต่ตัวเดียววะ
นี่ โอ้
โอ้ยสิลายให้วะ
ปลาเข็งตัวหนึ่ง
เต้าเลยมันกินเบ็ดเงินไหล
<laughs>
อืม
เต่ามันก็กินแล้ว
โอ้ปักมือปักมือกินได้เลยมั้ยนี่
โอ้ปลาเข็ง เข็งไง
ไป
สี่แต้มครับกับปลาเข็ง โอ
ติดตัด้เบ็ดตั้งหากนี่นี่
เต่ากินนะ
โอ้
ตัดโหลดปล่อยมันโหลด เอาถือว่าหมานแล้วครับพี่น้อง
ไป
เป็นมาใส่ผู้เดียวกับหมานอยู่พอได้กินอยู่
โอ้เห็นยังกินอยู่ทำไม
สี่แต้ม
เห็นยังกินมา
หมานอยู่เงียบกหอย เอา
โอ้ตัวน้อยพอไปต้องว่าใช่ไหม
ไปครับพี่น้องเข้าบ้านครับ มันมัน นี่แหละครับผลงาน
ไปเคียงแตด
เฮีย บักหอย ทุบบักหอยใส่ครับบ่ได้มาใส่น้ำเพิ่นเพิ่นมาใส่ผู้เดียวมันอยู่ครับ
โอ้ปลาไหลบ่ตายเฉยเนาะ
สี่แต้ม เอาหาอยู่หากินแนวใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดก็ติดตามเด้อครับ ช่อง บ่าวอีสานบ้านเลิงแล้วก็เพจบ่าวอีสานบ้านเลิงแฟนเพจครับ ครับมื้อนี้ บ่าวอีสานบ้านเลิงขอลาไปก่อนสวัสดีครับ